รีวิวหนังสือชัยชนะเหนือวิญญาณศาสนา บทที่หนึ่งและบทที่สอง พี่น้องที่รักครับ สำหรับบทที่หนึ่งนี้นะครับ คุณทอมมี่ผู้เขียนก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่เธอไปเข้าร่วมงานสัมมนาคริสเตียนแห่งหนึ่งนะครับ และเธอก็ได้ยินคำว่าวิญญาณศาสนาเป็นครั้งแรกจากวิทยากรผู้บรรยาย และมันก็เป็นเหมือนกับลูกธนูพุ่งเข้าทิ่มแทงหัวใจของเธอเลยทีเดียวนะครับ กับเจ้าคำว่าวิญญาณศาสนา มันดังก้องอยู่ในหัวของเธอจน ผู้เขียน ท่านนี้ ก็ไม่มีสมาธิที่จะจดจ่อกับเนื้อหาที่วิทยากรบรรยาย สาเหตุมันก็เป็นเพราะเมื่อเธอได้ยินคำว่า วิญญาณศาสนาจากวิทยากรแล้ว จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงของพระเจ้าตัดกับเธอในใจว่า ทอมมี่ เจ้ามีวิญญาณศาสนา และเธอก็ถึงกับอึ้ง และก็อธิษฐานต่อพระเจ้าทันทีว่า ข้าแต่พระเจ้า ลูกไม่ต้องการวิญญาณนี้ ขอพระองค์ไล่มันออกไป เมื่อจบการสัมมนา เธอก็กลับบ้านแล้วก็เริ่มอดอาหารทันทีเลยนะครับ อดอาหารอธิษฐาน เพื่อแสวงหาคำตอบจากพระเจ้า แล้วก็ตลอดสามวันนั้นนะครับ พระเจ้าก็ได้เปิดเผยหลายสิ่งเกี่ยวกับวิญญาณศาสนา จนเธอรู้จักมันอย่างละเอียดชัดเจน และ เนื้อหาส่วนใหญ่ของหนังสือเล่มนี้ ก็มาจากการที่เธอได้รับการเปิดเผยสำแดงจากพระเจ้าตลอดสามวัน ที่ได้อดอาหารอธิษฐานนั่นเอง และก็ตั้งแต่นั้นมาเธอก็ได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระจากวิญญาณศาสนานะครับ พี่น้องครับในจังหวะเดียวกันนั้นหลังจากที่เธอได้รับการปลดปล่อยแล้ว เพื่อนสนิทของเธอชื่อบิลลี่ก็ได้รับการผ่าตัดหัวใจอย่างเร่งด่วนนะครับ แต่ทว่า แม้จะมีแพทย์พยายามเต็มที่ในการที่จะ ผ่าตัดแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้สำเร็จเลยนะครับ ผู้เขียนก็เลยแท็กทีมกับเพื่อนนักอธิษฐานอีกสองคน รีบบินไปช่วยกันอธิษฐานเผื่อเพื่อนของเธอ มันเป็นการประกาศสงครามกับความเจ็บป่วยที่พยายามเอาชีวิตเพื่อนของเธอนะครับ โดยทั้งสามคนก็วางมืออธิษฐานกัน ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลย และในที่สุดบิลลี่เพื่อนของเธอก็หายเป็นปกตินะครับ หัวใจของบิลลี่ก็กลับมาเต้นเป็นปกติตั้งแต่วันนั้น และเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ทำให้หมอหลายคนแปลกใจเลยนะครับ เพราะว่า เช็คดูแล้วอย่างละเอียดปรากฏว่าหัวใจของบิลลี่เพื่อนของผู้เขียน ก็กลับมีสภาพแข็งแกร่งราวกับนักวิ่งเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องครับ แล้วผู้เขียนก็เล่าต่อไปว่าถ้าเธอไม่ได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากวิญญาณศาสนาแล้วแล้วก็ ไอ้เจ้าวิญญาณชั่วนี้มันก็จะมุสาหลอกลวง จนทำให้เธอไม่กล้าและไม่มั่นใจที่จะวางมืออธิษฐานให้กับบิลลี่เพื่อนของเธอ เพราะว่าเจ้าวิญญาณศาสนามันก็จะทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเธอไม่ใช่ผู้รับใช้ที่ได้รับการเจิมในการวางมืออธิษฐานรักษาโรค และเธอก็ได้เห็นว่ามีผู้รับใช้มากมายหลายคนที่เขาได้รับการเจิมนะครับ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาวางมือ แต่ว่าเพื่อนของเธอก็ไม่หายเลย แล้วเธอล่ะเป็นใคร จะบังอาจไปเทียบกับผู้รับใช้คนอื่นๆที่ได้รับการเจิมได้อย่างไร นี่แหละครับพี่น้อง เจ้าวิญญาณศาสนามันก็มักจะทำให้เราเห็นว่าเราไม่ดีพอ เราไม่คู่ควร เราไม่บริสุทธิ์พอ เรายังทำกิจกรรมทางศาสนาไม่ครบ เราไม่ได้รับการเจิมเป็นพิเศษ หรือเรายังไม่อยู่ในระดับที่พระเจ้าจะใช้เรา พี่น้องครับการหลงเชื่อคำมุสาของวิญญาณศาสนา มันก็จะปิดกั้นฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปทันทีเลยนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ เนื่องจากเธอได้รับการปลดปล่อยจากการควบคุมบงการของวิญญาณศาสนาแล้ว เธอจึงมั่นใจและกล้าที่จะอธิษฐานเผื่อเพื่อนของเธอ และก็อธิษฐานอย่างไม่ย่อท้อด้วยนะครับ ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลย ในที่สุดพระเจ้าก็ได้สำแดงให้เธอเห็นว่า ถ้าเธอไม่เป็นอิสระจากวิญญาณศาสนาแล้วล่ะก็ พระองค์ก็จะไม่สามารถที่จะใช้เธอเพื่อกอบกู้ชีวิตเพื่อนของเธอได้เลย อันนี้ก็คือเรื่องราวของบทที่หนึ่งนะครับ ต่อมาก็เป็นบทที่สอง คราวนี้ผู้เขียนก็เริ่มอธิบายให้เข้าใจว่าเจ้าวิญญาณศาสนาเนี่ยมันคืออะไร ก่อนที่จะเปิดโปงกลอุบายของมันนะครับ คือว่ามันไม่ได้มีตัวเดียวนะครับ มันมีแม่ทัพแล้วก็มีสมุนกระจายอยู่ทั่วโลก แล้วมันก็ไม่ใช่ซาตานนะครับ มันเป็นลูกน้องตัวเอระดับแม่ทัพของซาตานเลยทีเดียว มันเป็นวิญญาณชั่วที่แอบซ่อนแฝงตัวอยู่ในคริสเตียน และก็แอบทำให้ คริสเตียนหลายๆคน ทำตัวเคร่งครัดในกฎศาสนา พยายามทำตัวเองให้ชอบธรรม หรือมีจิตวิญญาณสูงส่ง พี่น้องครับ ไอ้เจ้าวิญญาณศาสนานี้นะครับ มันมีแผนการที่ชัดเจนมากนั่นคือ บิดเบือนความจริงให้คริสเตียนเข้าใจพระกิตติคุณพระเยซูคริสต์ผิดเพี้ยนไป และมันก็พยายามขัดขวางพระเจ้า ในการสร้างคริสตจักรที่เปี่ยมด้วยสง่าราศีของพระองค์ คือมันไปบิดเบือนความจริงจากข่าวประเสริฐอย่างแยบยล และทำให้คริสเตียนมากมาย หลงทางหันไปเชื่อตามมันอย่างไม่รู้ตัว แล้วเขาก็คิดว่าเขาได้เชื่อในข่าวประเสริฐอย่างถูกต้องแล้ว นั่นเองล่ะครับ พี่น้องครับ ผู้เขียนก็กล่าวว่าเจ้าวิญญาณศาสนาระดับแม่ทัพนี้นะครับ พระคัมภีร์เรียกว่าเทพผู้ครอง มันมีสมุนที่เป็นผีศาสนามากมาย เป็นกองทัพเลยทีเดียว ที่กำลังทำงานบนโลก และเจ้าเทพผู้ครองนี้นะครับ มันก็รับคำสั่งจากซาตานอีกทีหนึ่ง ในการผูกมัดผู้คนจำนวนมาก ให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของคำว่าศาสนานั่นเอง พี่น้องที่รักเจ้าวิญญาณศาสนานี้นะครับ มันมีตัวตนตั้งแต่สมัยที่พวกมันหล่นจากพระคุณพระเจ้าพร้อมกับซาตานนั่นแหละครับ ก็ปรากฏอยู่ในวิวรณ์บทที่ สิบสอง ข้อ เจ็ดถึงเก้า ขณะนั้น ก็ได้เกิดสงครามขึ้นในสวรรค์นะครับ กองทัพของมิคาเอลและทูตสวรรค์ฝ่ายพระเจ้า ก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดกับกองทัพของซาตานและสมุนของมัน ซึ่งก็รวมถึงเจ้าวิญญาณศาสนานี้ด้วย จนพวกซาตานก็พ่ายแพ้และถูกผลักทิ้งลงในแผ่นดินโลก คุณไปอ่านรายละเอียดได้ในวิวรณ์บทที่ สิบสอง ข้อ เจ็ดถึงเก้า นะครับ เป้าหมายสูงสุดของซาตานก็คือมันต้องการที่จะยกตัวมันเองให้ขึ้นเป็นเหมือนพระเจ้า และหันเหการนมัสการของชาวสวรรค์ทั้งหมดมาที่ตัวมัน ก็ปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ สิบสี่ ข้อ สิบสองถึงสิบสี่ นะครับ และก็แม้ว่ามันจะถูกผลักตกมาบนโลกแล้ว มันก็สามารถทำตามเป้าหมายเดิมของมันได้สำเร็จอยู่นะครับ นั่นก็คือหันเหชาวโลกให้ละทิ้งพระเจ้า แล้วก็หันมานมัสการมันแทน เพราะว่าชาวโลกก็แบ่งเป็นสองขั้วใหญ่ๆนะครับ คือถ้าไม่นมัสการเงินทอง ก็นมัสการสิ่งที่เรียกว่าศาสนา และไม่ว่ามนุษย์จะนมัสการขั้วไหนก็ตาม ซาตานมันก็ได้บรรลุความสำเร็จตามเป้าหมาย ในการหันเหไม่ให้ใครนมัสการพระเจ้าแล้วล่ะครับ พี่น้องครับ วิญญาณศาสนาได้ล่อลวงหลายคนเลยนะครับ ให้เอาความจริงมาผสมเข้ากับกฎศาสนา แบบไม่มีใครรู้ตัว จนทำให้ผิดเพี้ยนไปจากพระประสงค์ของพระเจ้า มันล่อลวงให้คนมากมายติดตามศาสนา และการปฏิบัติศาสนกิจต่างๆหลากหลายรูปแบบ เพื่อจะได้ไม่นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง และก็จะได้ไม่สนใจความรอดที่มาทางพระเยซูคริสต์ ที่เป็นพระคุณซึ่งให้กับเราเปล่าๆ มันทำแบบนี้มาตั้งแต่ปฐมกาลแล้วนะครับ ด้วยการล่อลวงอาดัมเอวา ให้หันเหออกจากความสัมพันธ์ของพระเจ้า ไม่ว่ามนุษย์จะหันไปทางไหน ซึ่งเป็นทางที่ไม่ได้นมัสการพระเจ้า แผนการของมันก็สำเร็จแล้วนะครับ ดังนั้นพี่น้องครับ ไอ้เจ้าวิญญาณศาสนานี้นะครับ มัน ฉลาดมากแล้วก็แอบแฝงอยู่ในตัวแม้แต่ผู้รับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ อย่างเอลียานะครับ คุณไปอ่านรายละเอียดได้ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบแปดข้อสิบเก้า ซึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่า หลังจากที่เอลียามีชัยชนะเหนือพระบาอัลอย่างขาดลอยแล้ว พระนางเยเซเบลผู้กราบไหว้นมัสการพระบาอัล ก็โกรธแค้นมากเลยนะครับ หาทางฆ่าเอลียาให้ตายให้ได้ จนเอลียาก็ต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร แล้วก็ตอนนี้แหละครับไอ้เจ้าวิญญาณศาสนาก็เข้าเล่นงานเขา มันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองไร้ค่า รู้สึกเหมือนถูกพระเจ้าทอดทิ้งและโดดเดี่ยว เขารู้สึกว่าตัวเขาคงไม่เป็นที่ยอมรับของพระเจ้า แม้พระคัมภีร์จะไม่ได้กล่าวเจาะจงชื่อวิญญาณที่ล่อลวงนี้ว่าวิญญาณศาสนา แต่ว่ากลยุทธ์ของมันก็คือกลยุทธ์ของวิญญาณศาสนานั่นเองล่ะครับ แล้วคุณก็จะได้เห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆในบทต่อๆไปว่า มันทำการ ในคริสเตียนเราอย่างไร ไม่เว้นแม้แต่ผู้รับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ พี่น้องที่รักครับ วิญญาณศาสนาชอบทำให้คริสเตียนเชื่อว่า พระเจ้าไม่ได้เป็นอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ ไม่มีฤทธิเดชมากพอที่จะเคลื่อนไหวหรือทำตามพระสัญญา ตลอดหลายพันปีเลยนะครับในการติดตามพระเจ้าของชาวยิว พวกเขาก็มักจะถูกล่อลวงให้เชื่อแบบนี้ หันไปเชื่อว่าเขาสามารถที่จะได้รับการปกป้อง ได้รับความเจริญรุ่งเรือง โดยอำนาจอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า นั่นก็คืออำนาจของการประพฤติตามกฎศาสนา แล้วไอ้เจ้าวิญญาณศาสนานี้ มันก็ยังคงใช้กลยุทธ์นี้ในยุคปัจจุบันด้วยนะครับ พี่น้องครับการแสดงออกภายนอกที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดของคนที่ถูกวิญญาณศาสนาควบคุมก็คือ ความเป็นคนหน้าซื่อใจคด เย่อหยิ่ง เคร่งครัดในกฎเกณฑ์ เข้มงวดและมากเกินไปจากพระคัมภีร์ และมากเกินไปกว่าที่พระคัมภีร์เขียนไว้ด้วยซ้ำนะครับ แบบเดียวกับพวกฟาริสีเลย แม้ประวัติศาสตร์ ของเจ้าวิญญาณศาสนาที่ชั่วร้ายนี้ จะมีมาก่อนกลุ่มฟาริสี แต่เมื่อมาถึงยุคของพวกฟาริสี ก็เลยถูกเรียกว่าวิญญาณฟาริสี ซึ่งพระเยซูต้องเผชิญหน้ากับพวกนี้เป็นประจำเลยนะครับ ตลอดหนังสือ ชัยชนะเหนือวิญญาณศาสนาเล่มนี้ ผู้เขียน ก็ได้นำเสนอการปฏิบัติตัวของพวกฟาริสี ที่สะท้อนให้เห็นชัดถึงการทำงานของวิญญาณชั่ววิญญาณศาสนานี้นะครับ ถ้าคุณอ่านพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ คุณจะเห็นว่า พระเยซูมักจะกล่าวตำหนิอย่างรุนแรงต่อพวกฟาริสี มากมายหลายครั้งนะครับ ตัวอย่างเช่น พระองค์กล่าวว่า วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมจารย์ฟาริสีคนหน้าซื่อใจคด ด้วยพวกเจ้าเที่ยวไปตามทางทะเลและทางบก เพื่อจะได้แม้แต่คนเดียวเข้ารีตของพวกเจ้า เมื่อได้แล้ว ก็ทำให้เขาถึงนรกยิ่งกว่าพวกเจ้าเองถึงสองเท่า และพระองค์ก็กล่าวตำหนิอย่างแรงอีกหลายๆข้อ จนข้อสุดท้ายพระองค์ก็กล่าวตบท้ายว่า เจ้าทั้งหลายก็เป็นคนอย่างนั้นแหละ ภายนอกดูเหมือนว่าเป็นคนชอบธรรม แต่ภายในก็เต็มไปด้วยความเน่าเหม็นและความอธรรม ปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด คุณไปหาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เองนะครับ พี่น้องที่รัก ความขัดแย้งระหว่างพระเยซูกับฟาริสีคืออะไร มันก็คือวิญญาณศาสนาที่แฝงตัวอยู่ในพวกฟาริสีนั่นเองล่ะครับ มันเบี่ยงเบนพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ให้กลายเป็นระบบศาสนาไป มันทดแทนความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่เป็นส่วนตัวของมนุษย์ ให้กลายเป็นระบบปฏิบัติและกิจกรรมต่างๆที่เน้นสิ่งที่ปรากฏภายนอก พันธสัญญาใหม่สะท้อนรูปแบบศาสนาว่าเป็นสิ่งชั่วร้ายอยู่เสมอ เพราะว่ามันชักนำให้ผู้คนออกห่างจากความสัมพันธ์ อย่างสนิทสนมเป็นส่วนตัวกับพระเจ้านั่นเอง พี่น้องที่รักครับ จากนั้นคุณทอมมี่ผู้เขียนหนังสือชัยชนะเหนือวิญญาณศาสนาเล่มนี้ ก็ขยายความต่อไปอีกนะครับว่า เจ้าวิญญาณศาสนามันจะชอบทำงานเลียนแบบวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ซึ่งก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ พวกฟาริสี มักจะชอบทำตัวโฮลี่มากตามกฎศาสนา แต่ว่าปราศจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ก็ปรากฏอยู่ในสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อสิบสี่ ท่านอาจารย์เปาโลกล่าวว่า พวกมันปลอมตัวเป็นทูตแห่งความสว่าง เห็นไหมครับพี่น้อง พวกมันจะชอบเลียนแบบพระวิญญาณบริสุทธิ์และก็ปลอมตัวเป็นพระองค์ แต่ว่าเป้าหมายสูงสุดของมันก็คือ ผู้คนจะได้ไม่นมัสการพระเจ้า แต่หันไปนมัสการ ระบบกฎเกณฑ์ของศาสนาแทน กลยุทธ์ของมันก็คือ ทำให้ผู้คน ที่ถูกมันควบคุม วางตัวดูดีเหลือเกิน โฮลี่บริสุทธิ์เหลือเกิน และก็ชอบธรรมเหลือเกินต่อหน้าคนอื่นๆ นี่แหละครับเป็นสิ่งเทียมเท็จ ที่มาในรูปของศาสนา พี่น้องครับแล้วผู้เขียนก็กล่าวต่อว่า การเป็นคริสเตียนไม่ใช่ศาสนา ตัวอย่างเช่น เมื่อคนคนหนึ่งเข้าร่วมในคริสตจักร นั่นก็เป็นเรื่องดี แต่ว่านั่นไม่ใช่ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นะครับ ข่าวประเสริฐของพระองค์ไม่ใช่ มุ่งหวังที่จะให้คนแห่กันมา ร่วมอยู่ในคริสตจักรด้วยกันเท่านั้น คือว่าพระองค์ต้องการให้ผู้คน เข้ามาร่วมในความสัมพันธ์ที่สนิทสนมลึกซึ้งแบบใจต่อใจกับพระองค์ต่างหาก การไปโบสถ์ร้องเพลงนมัสการพระเจ้า ฟังเทศนาอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐาน ถวายทรัพย์และทำกิจกรรมต่างๆ โดยคิดว่าทำแบบนี้แล้ว ก็จะได้เป็นที่ยอมรับเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า คิดแบบนี้มันผิดเพี้ยนไปจากข่าวประเสริฐอย่างแรงเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ควรจะไปโบสถ์นมัสการพระเจ้าและก็ร่วมในกิจกรรมต่างๆ แต่หมายถึงว่าการทำกิจกรรมต่างๆ อย่าทำเป็นพิธีกรรม หรือทำเป็นธรรมเนียมปฏิบัติหรือทำตามหน้าที่ เพราะ ถ้าคุณทำแบบนั้นก็กำลังตกเป็นทาสของวิญญาณศาสนาแล้วนะครับ แต่ว่า ควรจะใช้กิจกรรมทุกอย่างที่คุณทำในโบสถ์ เป็นเครื่องมือที่จะนำพาคุณเข้าไปมีความสัมพันธ์ ที่สนิทสนมลึกซึ้งกับพระเจ้าต่างหาก โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่ทำผ่านทางวิญญาณศาสนา ที่ปลอมตัวมาเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ พี่น้องครับเจ้าวิญญาณศาสนาที่ชั่วร้ายนี้นะครับ มันทำให้ผู้คนไม่รู้สึกว่าชั่วร้าย เพราะมันทำให้ คริสเตียนเราคิดว่าเขากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้า ก็เป็นเหมือนกับพวกฟาริสีนั่นแหละครับ พวกฟาริสีคิดว่าเขากำลังทำให้พระเจ้าพอพระทัย แล้วก็คิดว่าพระเยซูนั่นแหละกำลังลบหลู่พระเจ้า ที่มาอ้างตัวว่าพระเจ้าเป็นพระบิดา บังอาจเรียกพระนามอันสูงส่งของพระเจ้าว่าพระบิดา แต่พระเยซู กำลัง ล้มเลิกระบบศาสนานะครับพระองค์มาบังเกิดบนโลกก็เพื่อที่จะมาล้มเลิกระบบศาสนา และทำให้ผู้คนหันมามีความสัมพันธ์สนิทสนมลึกซึ้งกับพระเจ้าเป็นส่วนตัว ดังนั้น เมื่อเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงแบบนี้พระองค์จึงถูกจับไปตรึงกางเขน และ เปาโล ซึ่งเป็นฟาริสีตัวพ่อ ก็เที่ยวไล่ล่าฆ่าคริสเตียนก็เพราะเหตุนี้แหละ มันเป็นสงครามระหว่างวิญญาณศาสนา ที่แอบแฝงตัวอยู่ใน ผู้คนที่เคร่งศาสนา และ เป็นสงครามระหว่างพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์นั่นเอง คือเจ้าวิญญาณศาสนานี้มันต้องการที่จะดึงเอาคริสเตียนให้เข้าไปอยู่ในระบบศาสนา แทนที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับพระเยซูและพระเจ้าพระบิดานะครับ พี่น้องที่รักในบทต่อๆไป ผู้เขียนก็จะเปิดโปงแผนการอันแยบยลของเจ้าวิญญาณศาสนา ให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆจนจบเล่มนะครับ ผมเองโดยส่วนตัวผมชอบมากและรู้สึกสนุกมาก ผมอ่านรวดเดียวจนจบเลย เพราะวางไม่ลงเลยนะครับ ยิ่งอ่านก็ยิ่งได้เข้าใจการทำงานของเจ้าวิญญาณชั่วตัวนี้ และคุณก็ไม่ต้องกลัวนะครับ คุณไม่ต้องไปหาใครมาช่วยวางมือขับไล่ผีตัวนี้ออกไปจากคุณเลยนะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้น คือถ้าคุณฟังอย่างต่อเนื่องไปจนจบซีรีส์นี้ สัจจะก็จะทำให้คุณเป็นไท เปรียบเสมือนคุณเปิดไฟสว่างขึ้น ความมืดก็จะถูกขับไล่ไปทันที เมื่อคุณได้ฟังเข้าใจแล้ว และคิดทบทวนดูชีวิตที่ผ่านมาในการเป็นคริสเตียนของคุณ คิดทบทวนว่าคริสตจักรของคุณเป็นแบบไหนอย่างไร คิดไปตามการเปิดโปงของหนังสือเล่มนี้ คุณก็จะรู้จักไอ้เจ้าผีศาสนาตัวนี้ที่แอบแฝงแอบซ่อนอยู่ในตัวคุณ และเมื่อคุณได้รู้จักกลยุทธ์การทำงานทุกอย่างของมัน อย่างชัดเจนแล้ว คุณก็จะมีชัยชนะเหนือมันโดยอัตโนมัติ มันจะทำอะไรกับคุณต่อไปอีกไม่ได้ และมันก็จะหลบลี้หนีหน้าไปจากคุณเอง พี่น้องครับ กดกระดิ่งกดติดตามบทต่อๆไปไว้นะครับ หรือถ้าคุณไม่อยากจะพลาดติดตามรับฟังคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะทยอยอัปโหลดเอาไว้ใน YouTube ก็แอดไลน์ทักมาหาผมได้ตาม ไอ ดี ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนี้ แล้วผมก็จะได้เชิญคุณเข้ากลุ่มไลน์ของ YouTube ช่องนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร